สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกับพวกเราสองคนในช่วง
SoundDD รีวิวครับ
และสินค้าที่ผมกับพี่เทพจะรีวิวในวันนี้ก็คือโน้ตบุ๊กตัวใหม่
Digital Mixer ครับคุณตาล
<laughs> ท่านผู้ชมครับผมเห็นพี่เทพหยิบมานะตัวเนี้ย ผมนึกว่าโน้ตบุ๊กตัวเล็กมาก นี่คือ Digital Mixer
มันเล็ก ครับ
จากค่ายอะไรพี่
QSC ครับ
ในรุ่น
TouchMix สิบหก ครับท่านผู้ชม
ข้อดีของ Digital Mixer คืออะไร มีเยอะมากนะพี่เทพเพราะว่า
ครับ
Digital Mixer เนี่ยเป็นเครื่องที่รวมความสามารถหลาย ๆ อย่าง
เครื่องไม้เครื่องมือว่างั้นเถอะ
ไม่ว่าจะเป็นพวก
มีอะไรบ้าง
gate
เกต
compressor limiter effect preset ต่างๆถูกต้องแล้วทุกวันนี้ท่านผู้ชมมันเล็กมากอะ
โอ้อยู่ในเครื่องเดียวเลย อืม
แล้วจากที่บอกว่าเอ้ยเนี่ยใช้ digital mix ก็ดีนะ ไม่ต้องแบกของเยอะไม่ต้องไปพกกันไปเป็น rack เลย cross อี คิว อะไรอย่างเงี้ยเหลือเครื่องเครื่องเดียวแล้ว
อืม
นอกจากจะเหลือเครื่องเครื่องเดียวแล้วยังเล็กด้วย
มันเล็ก
เอาใส่กระเป๋าพกได้แล้วท่านผู้ชม
ครับ
คนคนเดียวอ่ะ
อือฮึ
พกพาได้ด้วยคนคนเดียว
อืม
ถูกไหมโอ้โหเจ๋งมาก ๆ เลยนะ
ครับ
ไหนมาดูหน่อยว่าวันนี้ QSC TouchMix สิบหก ให้อะไรมาบ้าง มีอะไรโดดเด่นบ้าง
เอาเริ่มจาก Input แล้วก็ Output ของเขานะฮะผมมองว่ามันเป็นจุดที่โดดเด่นแล้วก็ให้เราทำงานได้ง่าย
ครับพี่ ยังไงครับ
นะครับ Input แบบ เอ็กซ์ แอล อาร์ ทั้งหมด สิบสอง ช่องครับคุณตาล
ครับ
นะครับ แล้วก็เป็นแบบ Smart Combo อีก สี่ ช่องนะครับ เป็น สิบหก นะ
อ่า
สำหรับปรีไมค์ตรงนี้นะครับ
ครับผม
นอกจากนี้ยังมีช่อง Stereo Input อีก สอง ชุดครับนะรวมทั้งหมดยี่สิบ
อืม
Channel
โอเคเลย แล้วภาค output
ภาค Output นะครับ เริ่มจากตรงนี้ครับ มี Aux นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เป็นแบบโมโนนะครับ
อืม
แล้วแบบ Aux แบบสเตอริโออีก สอง ชุดนะครับ เป็นรวมทั้งหมด สิบ Aux
โอ้โห
เยอะ
ท่านผู้ชมครับ Channel in Channel out เนี่ยขา in ขา out เยอะ
อืม
ในขณะที่ตัวเล็กนิดเดียว ผมนึกว่าประมาณ แปด Channel อะไรอย่างนี้นะ
อ่า เนี่ย Master ก็ยังเป็น เอ็กซ์ แอล อาร์ นะครับ นอกจากนี้มี Master Output นะครับ เป็นแบบ เอ็กซ์ แอล อาร์ นะครับซ้ายขวา
ครับ ผู้ชมครับ เราพกเครื่องนี้เครื่องเดียวเล่น band ได้เลยนะ
ได้เลยเพราะ
โอ้
Channel ที่เยอะ
เยอะมาก ๆ เลยท่านผู้ชม
ครับ
และเอาไปใช้งานท่านผู้ชม Digital Mix เนี่ยใช้งานได้หลากหลายกว้าง
งานประชุมก็ได้นะ ใช้ไมค์เยอะ
ใช่งานประชุมงานบรรยายงานสัมมนา
ๆอืม
พกไปได้คุม Channel คุมเสียงด้วยตัวเองเลยนี่ mix เสียงด้วยตัวเองเลย
อ่า ครับ
ท่านผู้ชมครับ นอกจากจะเล็กแล้วก็ยังให้เครื่องไม้เครื่องมือมาครบถ้วนครับ
ครับ
ท่านผู้ชมสามารถที่จะโหลดแอปพลิเคชันเนี่ย
แอปพลิเคชัน
มาจัดการนะ ปรับจูนปรับแต่งเสียงได้ด้วย
รองรับอะไรบ้างครับ
iOS และ Android
โอ้ สะดวกครับแบบนี้
cover ทั้งหมดเลยท่านผู้ชม
ไปปรับแต่งเสียงแบบไร้สายนะฮะ
ถูกต้องเลยนะฮะ
อืม ครับ
และด้วยชื่อที่เขาบอกอยู่แล้วนะ
TouchMix
TouchMix ตัวนี้หน้าจอแบบสัมผัส
สัมผัสได้เลยไหนจริงหรือเปล่า
อืม
อ้าว จริงด้วยครับท่านผู้ชมนี่
เออ
เลื่อนเลยเลื่อนเลย
ท่านผู้ชมจะควบคุมแบบผ่านแอปพลิเคชันผ่าน iPad ก็ได้ หรือจะใช้งานผ่านหน้าเครื่องที่เป็นจอสัมผัสก็สะดวก
ฟีเจอร์เด่นๆของ TouchMix สิบหก มีอะไรมาบ้างครับคุณตาล
Overview นี่ก็จะแสดงผลภาพรวมในแต่ละ Channel
ทั้งหมดเลย
ใช่ อี คิว ก็ให้มานี่สี่ย่านนะ
สี่ย่านความถี่
ครับ มี Compressor มี gate มี Effect
อืม
Effect ให้มาสี่แบบนะ
สี่รูปแบบนะครับ
Auxiliary ก็โยนสัญญาณท่านผู้ชม
โยนเอฟเฟกต์
ตัวเนี้ยเป็นเหมือนมิกเซอร์ที่เป็นดิจิตอลกึ่งอนาล็อกนะท่านผู้ชมนะเพราะในส่วนของที่เป็น
อือฮึ
ดี เอส พี การปรับแต่งทั้งหลายเนี่ยเป็นดิจิตอลหมด เนี่ยตรงเนี้ยเห็นไหมปุ่ม gain ก็ยังให้มาเป็น knob ที่เป็นแบบอนาล็อกเลย
เกณฑ์แบบอนาล็อกนะครับ
อ้าวมาต่อครับท่านผู้ชมครับ ในส่วนของ Preset ความน่าสนใจอยู่ตรงนี้
อ่า
มี Preset มาให้ด้วย Preset ในที่นี้เป็น Preset การจำลองเสียงครับผม
ครับ
ว่าเนี่ยท่านผู้ชมจะเอาสัญญาณเสียงเข้าเนี่ยเป็นแบบไหน เป็นแบบร้องนะ vocal speech นะฮะ งานร้องเพลงหรืองานพูดนะฮะหรือท่านผู้ชมจะเอา
อืม เครื่องดนตรี
สัญญาณใช่ท่านผู้ชมสามารถนำเครื่องดนตรีเข้ามาได้นะครับ
อือฮึ
ถ้าท่านผู้ชมเลือกเป็นเบสเนี่ยโทษนะครับ เป็นเบสเป็นแบบเบส acoustic bass นะฮะ เป็นแบบไฟฟ้า electric นะครับ นี่แล้วก็จะมีแบบว่า preset name มาให้นะ เป็นรูปแบบหลาย ๆ แบบนะครับ เป็นเบสธรรมดา เป็นเบสแบบ slap ได้ คือเป็น character ของเสียง เป็น preset ของเสียงมาให้ท่านผู้ชมนะฮะ นี่กลองก็จะมีเนี่ย kick นะฮะ มี overhead snare tom นี่เห็นไหม
อืม ทำให้ง่าย
สามารถที่ สามารถที่จะปรับแต่งเสียงผ่าน preset ของเขาได้
ครับ โอเค
เป็นเหมือน อี คิว สำเร็จรูป
ครับ
เจ๋งมาก ๆ เลยนะ
ครับผม
โอเค ก็เครื่องมือก็ให้มาค่อนข้างครบนะท่านผู้ชมนะ ท่านผู้ชมสามารถที่จะใช้เป็นระบบสัมผัสได้ หรือท่านผู้ชมเป็นใช้ปุ่มตรงนี้ก็ได้ นี่นะฮะ ก็
อ่า
แล้วแต่สะดวกนะครับ
ก็เพิ่มความสะดวกนะครับ
ถูกต้องนะครับถนัดแบบไหนใช้แบบนั้น
อืม
ผมมองว่าเป็นผมผมชอบใช้ปุ่มหมุนตรงนี้นะ
ครับ
เพราะว่า
อ่าอ่า
มันนิ่งและเสถียร
ครับ
ท่านผู้ชมปุ่มตรงนี้สามารถกดเพื่อปรับแบบละเอียดได้ด้วยนะ กดค้างไว้แล้วหมุนเป็นการปรับแบบละเอียด
อ๋อมันจะขึ้นช้าขึ้นเร็ว
ใช่นะเป็น trick เล็กๆน้อยๆนะ
เออละเอียด อืม
เมื่อสักครู่เป็นความสามารถของ Channel ขา Input มาดูภาพรวมของ
อือฮึ
Output บ้างนะฮะ
ครับ
ก็ให้มาครบถ้วนท่านผู้ชมนะ พี อี คิวหกย่าน
อีคิว หกความถี่
Graphic อี คิว
สามสิบเอ็ด แบนด์
อื้อหือปรับกันมานาทีเนี้ยนะ
อือฮึ
นะ เล่นกันเพลินเลยท่านผู้ชม
อ่า อ่า
นี่ให้ Anti Feedback มาด้วย
โอ้ แปดความถี่เลยนะ
ครับผม Anti Feedback คืออะไรครับ
ก็เป็นฟังก์ชันเสริมนะครับ ช่วยลดเสียงหวีดหอนที่เกิดขึ้นได้ โดยเฉพาะเวลาเราใช้ไมค์เยอะๆเนี่ย ปัญหาเยอะมาก ฟังก์ชันนี้แหละจะช่วยลดนะครับ
อืม limiter limiter คือการจำกัดเสียงท่านผู้ชมตั้งค่าไว้ไม่ให้เสียงดังเกินที่เราตั้งค่าเอาไว้ครับ
เกินเพดานที่เราตั้งไว้
ใช
นะค่รับ
เพื่อถนอมลำโพงเพื่อป้องกัน <laughs> เสียงลั่นนะนะ
เออ อ่า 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 ต่อไป
นี่ก็มี preset ครับ
preset สำหรับ
ลำโพงของ QSC เขา
โอ้ ให้เสียงมันแมท
นะ
อืม
ก็ท่านผู้ชมก็ประมาณนี้นะฮะ ใช้งาน
มีอะไรอีก
ไม่ยุ่งยากนะ
อือฮึ
เราพูดถึงภาพรวมดีกว่า เจ้า TouchMix สิบหก ตัวนี้นะ ก็ถูกออกแบบมาให้เล็กพกพาสะดวก
อืม
นะก็ง่ายแก่การพกพามากๆเลยนะฮะ
มันเล็ก
ไม่ว่าจะเอาไปเล่นงานแบบ band ก็มีฟังก์ชันจากพวก preset การจำลองเสียงเครื่องดนตรี
อืม
instrument ต่างๆอ๋อนะช่วยให้คนทำงานให้มือ
ของไมค์ด้วย อืม
mix เนี่ย mix เสียงออกมาได้ง่ายขึ้น
มันง่ายขึ้น
มีเครื่องไม้เครื่องมือได้ง่ายขึ้นท่านผู้ชมหรือเอาไปใช้ในงานประชุมบรรยายสัมมนา
ครับ ที่ใช้ไมค์เยอะ
นอกสถานที่เนาะพวก mix ไปเองเลยนะ ก็มีฟังก์ชันตัวช่วยอย่างเช่น anti feedback
ๆ เออ นี่จุดเด่นครับ
ที่เอาไว้จัดการเสียงหวีดเสียงหอนเสียงรบกวนต่างๆ และอย่างที่บอกไป นอกจากจะเล็กพกพาสะดวกท่านก็ยังสามารถเชื่อมต่อเข้ากับ iPad เพื่อที่จะ control แบบไร้สาย
อืม อืม
แหมไปยืน mix หน้าตู้นะ
iPad มือถือก็ได้นะครับท่านผู้ชม
อ่า นะครับผมได้หมดทั้งระบบ iOS และ Android
และที่สำคัญเลยคุณตาล
ครับผม
ของ Digital Mixer เนี่ยผมชอบตรงที่แบบว่าเราทำงานจัดการเรียบร้อยแต่ละ Channel แล้วเราก็สามารถที่เซฟชื่อได้
ครับ ถูกต้องเลยอย่างที่พี่เทพพูดครับผู้ชม
อืม
เราปรับแต่งปรับจูนเสียงแล้วเนี่ย เราไม่ต้องกลัวมันหายไปนะ
อ่า
เพราะว่า Digital Mix มัน save ไปเป็น preset ได้
เหมือนคอมพิวเตอร์นะท่านผู้ชมนะ
ครับผม
เซฟไว้แล้วก็เรียกมาใช้งานได้
ถูกต้อง
ดีจริง
นะ จะได้ไม่ต้องมานั่งปรับใหม่กันหน้ามืดเลย
ๆอืม ครับ
เอาละฮะ และนี่ก็คือความสามารถของ QSC TouchMix สิบหก ที่เรานำมาเสนอกันในวันนี้ครับ
ครับ
ท่านผู้ชมท่านใดสนใจนะครับ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ทีมงานขายของเรานะครับผ่านโทรศัพท์ Facebook ไลน์นะครับ
อืม ครับ ไลน์
ทุกช่องทางหรือจะแวะมาเยี่ยมเยียนกันที่ช็อปหน้าร้านของเรา
มาหาพวกเราได้ไหม
ได้เลย
ยินดีนะครับ
คิดถึงท่านผู้ชมทางบ้านมากๆเลยนะครับ
ครับผม
แวะเวียนมาหามาเยี่ยมกันได้นะครับผม
อ่าฮะ
อ้าวสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ก่อนนะครับ
ครับ
ขอบคุณนะครับ แล้วสวัสดีครั
สวัสดีครับ
บ